สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มาปล่อยไก่ยักษ์ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะ นี่เลยครับ เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ อากาศมันร้อนนะครับช่วงนี้ กุมภา ยังไม่ถึงเมษาเลยร้อนขนาดนี้แล้ว นี่ครับผมก็เอาท่อมาใส่น้ำไว้ให้ไก่นะตอนนี้ นี่เลยครับ ถ้าไก่อยากกินน้ำก็จะมากินเองนะทุกคน นี่เลย เจ้าไก่แจ้ครับ ตัวนี้ ดุนะครับ ถ้าปล่อยออกมานี่เล่นงานเจ้าโกโก้ละ ดูโกโก้อยู่นู่น ถึงจะตัวใหญ่แต่ก็สู้เขาไม่ไหวนะตัวหนักอะ ตอนนั้นผมปล่อยออกมา มาดูอีกทีโห เลือดเต็มหน้าเลย ก็เลยต้องขังไว้ เจ้าไก่แจ้ ดูพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ พ่อไก่แจ้ตัวนี้มัน แค่ไก่ป่านะครับ เหมือนตัวเมียเลยสีมัน ตอนนี้กำลังผลัดขนอยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ ไก่ยักษ์นะทุกคน เข้ามาดูคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผ่อนคลายครับอยู่หลังบ้าน อยู่กับไก่ครับ ใครสนใจหรือว่าชอบก็ สามารถ ทักข้อความมาได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้ข้างบนนี้นะครับ นี่คือเฟซผมนะครับ เฟซนี้เลยครับ แล้วก็เบอร์ นี้ครับ ถ้า ไม่สะดวกทัก เฟซมาก็โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่แต่ละตัว สูงใหญ่นะครับ กาแฟสีดำนะครับเจ้ากาแฟ เป็น ตัวเมียนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ผมก็แค่มา ถ่าย ไก่ยักษ์ให้ดูเฉยๆนะครับ ดูเพลินๆไปนะครับ อันนี้แม่ไก่สีโกก็กินอะไรนะ ใบตำลึงอยู่นะทุกคน กินผักครับ ส่วนตัวอื่นก็คุ้ยเขี่ยนี่ครับ อันนี้กินหญ้าหมดละ ดูหญ้าหมดเลย ยอดหญ้าเนี่ย ปล่อยออกมาเมื่อไหร่คือหญ้าหมดเลยทุกคน อันนี้ก็เวลาที่ผมเปิดสปริงเกอร์คือเปิดให้หญ้าขึ้นนะครับ ไก่ก็จะได้กินกัน อันนี้ปล่อยออกมาหญ้าไม่ทันโตครับ ไก่กินหมดละ ดูเจ้าโกโก้ พ่อพันธุ์หลักของเรา จับเล่นได้นะครับไก่ นี่เชื่องมากเลยนะทุกคน ใครอยากเอาไปเลี้ยงก็ทักมาได้นะครับ เฟซก็ตามเมื่อกี้เลยครับ ส่วนน้ำนี่ผมก็ปั๊มขึ้นมานะครับ จากข้างล่างนู้น เป็นน้ำบาดาลนะครับทุกคน เป็นบ่อน้ำนะ ก็ดูดปั๊มขึ้นมา เย็นดีนะครับ เวลาไก่มากินก็สบายเลย ส่วนพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งก็คือน้องโค้งนะครับ อยู่นี่ ใต้ต้นมะนาวนะครับ นี่ก็กับแม่พันธุ์ ดู บังอะไรไหม นี่นะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ